แปน
พรุ่งนี้แหละที่อาจจะได้เล่นกับพวกเรา
แหลก
ไม่แหลกแค่กระตุก
สุกตอนเข้า
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะ เรา เนื่องจาก save เก่าหาย
เอาเซฟเก่าหายแล้วอันนั้นอ่ะ
เราต้อง สิเราต้องมาสร้างบ้านใหม่เนี่ย
โอ
ใจไหม้
ย
เรื่อง story เนี่ยเราเล่นเป็นฮันโซ
ส่วนกูก็เล่นเป็นเด็กผู้หญิงเหมือนเดิม
นะฮันโซ
เฮ้ยดูก่อนกิน
ฮันโซชิบหายแล้ว
ก็กินข้าวโหลดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ของแท้
ชิบหายแล้วเก็บโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
ทำไม
ข้ารู้ว่าจะเกิดขึ้น แป๊บนึงครับ ขออนุญาตสักแป๊บนี่ไง
เสียเรื่องก่อน
เป็นการหลบสดอะไรสดนะฮะ เอามาได้แต่ห้ามเล่น
ขุดแม่งไม่ได้เลยสักอย่าง
เอามาได้แต่ห้ามเล่นในเวลาที่ ไม่จำเป็น ปั๊บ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 ตอนนี้ฮะ แตกแล้วตอนนี้แตกแล้ว
เปิดแสงสว่างหน่อย โอเค
เข้าต่อไปคณิตนะครับผม
คณิตใช่
แต่เรายังไม่ถึงเวลาเรียนเพราะเราเรียน 11:10 นะครับเอ้ย 10 โมงดิ
สวัสดีใคร
เอาไข่ไม่ไปเหรอ หมดชั่วโมงกี่โมงนะ 10 โมงเท่าไหร่ 10:10 ป่ะ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว
อยู่ไหนแล้ว
เรายังมีเวลาเล่นอีก10 กว่านาที
อ๋ออยู่นี่ตีวัวให้ตาย
เองตีวัวข้าตีแกะเอง อาจจะ
กูยังไม่ได้คราฟอาวุธเลย คราฟอาวุธก่อนดิ
แกะให้แกะขึ้นมาก่อนฉันจะตีแกะ
ต้นไม้แม่งมีโคตรน้อยอ่ะ อย่างน้อยว่าแล้วต้นไม้
ต้นไม้น้อยเหรอ
น้อยมาก ต้องปีนขึ้นไปเอาเนี่ย
ดีมากเอ้ยเดี๋ยวเราไปที่ที่มีต้นไม้เอ้ยมอนมาตรงนี้ดิ ต้นไม้ใกล้ที่ต้นไม้เฮ้ย
หาเองอยู่
ลูกแกะ
แอบรีบก่อน
กูตีไม่ลง
เราเสร็จยังวะ
ลูกแกะ มันตีลงมา
น่าจะเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยข้าเจอต้นไม้แล้ว
<coughs> โหเสียงจามนี่เข้าใหม่
เย็ดเดี๋ยว
มาตรงนี้มาตรงนี้
เย่
มาตรงนี้
ลองดิลองดิเข้า
มาตรงนี้มาตรงนี้
แป๊บนึงนะขอ
เดี๋ยวข้าดูก่อนว่า
นี่
skin มันอ้าว
ทำชูก้า
เอ็งได้ skin อย่างเงี้ย
ไม่
ต้อง
ค้างเลย
ค้างเหรอ ก็
โอเค เองแรกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนี่
ใช่เหรอ
เฮ้ยมอนตีทรายตรงนี้เราขึ้นเราทำบ้านบนนี้ดีกว่าบ้านบนนี้ดีกว่า
ไปตรงไหน
มา
ไปไหน
เนี่ยขึ้นเขาเนี้ย
อ๋อขึ้นเขานั้นเหรอ ไม่เอาตรงนู้นหรอกตรงนั้นมีต้นไม้เนี่ย
เดี๋ยวค่อยลงมาไงปลอดภัยด้วย
เอ็งไม่ลอง texture pack หรอ
ลงไหม
texture pack
เวลาอ่านแล้วรูด จะแพ็กอะไม่ลง
เดี๋ยวข้าจะลง
จริงๆจะลงแล้ว
แต่มัน
ค่าลงแล้วค่าอัดมันหลุด
เดี๋ยวข้าลงโชว์
นะ
ทำ
เออปรับมุมมอง
ไมซีริกเขาเล่นแล้วเขาไม่หลุดอ่ะ
แล้วแต่เครื่องเว้ย
มันน่าจะแล้วแต่
ซีริกไอสเตชันอ่ะ
เออก็เรื่องของเขาสิมึงอะไรของมึงเนี่ย
จากอะ
ตัวเครื่องเขาน่าจะดีอ่ะดีอยู่แล้ว
ที่เล่น Minecraft อ่ะที่สอนทำทุกอย่าง
ตัวเครื่องเขาดี
เหมือนไอ้มอนอ่ะ
นะ
ไอ้มอน
เฮ้ย
สอนทำวิธีการขายหอยโชว์
มอนฝั่งนี้มีแกะ
แกะดำ
สองตัว
ใช่ ก็เหลืออีกนิดนึง
แต่กูไม่มีดาบ
ตีได้กูตีไป2ตัวแล้วเนี่ย โจ้
โอเคหลุด
ดีมาก
แต่กูต้องไปล้างเครื่องนะเนี่ย
เย้ได้แล้ว
ค่อยเข้ามาใหม่
เซเว่นอ๋อ
เอ้ย คุณเจอของดีแล้วเดี๋ยวโต๊ะครับ ครับกัน เดี๋ยวครับโต๊ะครับกัน มันครับ
โอ้เจอลูกไก่สอง เดี๋ยวข้าล่อไก่ไปหาดีกว่า
เอ้ยตีแกะตีแกะเออเดี๋ยวเองเลี้ยงไก่ดีกว่า
ข้าล่อไก่อยู่เนี่ย
เลี้ยงไก่เดี๋ยวเลี้ยงไก่
เดี๋ยวข้าล่อไก่ได้สองตัวมา
ล่อมันไว้ล่อมันไว้ล่อมันล่อมัน ล่อมัน ล่อมัน
ล่อมาทางนี้ สามตัว
เราจะสร้างบ้านด้วยไม้หรือสร้างบ้านด้วยหิน
กินลุงพี่ยังอยู่
สร้างบ้านด้วยไม้เนี่ย
แต่ achievement
ไม่ไหน
เย้โปเกมอนยังอยู่
ก็ดี
ทำไมกูสร้างตึกเลยวะ
ตีอยู่ไหนแล้วอ๋อนี่ตรงกล่องคราฟอะ ตีมันตายเลย
เย้ ใครสร้างไว้สุดท้ายโอ้ยหมู่บ้านเย้เจอหมู่บ้านแล้ว
เฮ้อ ตอนนี้เราได้ถ่านมาแล้ว
ตัดรถ
หลุดแล้ว
โอเค ไปหาไม้ก่อนไป ม่อนตีไม้มา ข้าจะไปตีข้าจะไปหาไม้แต่ข้ากลับมา
กูรู้แล้วทำไมกูถึงความจำเต็ม
ฮะ
น้องกูโหลดน้องกูอัดคลิปกู
อัดไหมอ่ะ
นี่ไงแต่ว่ากูมีโปรแกรมถ่ายไง
มอนสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า เนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวขุดนี่ไป
มันอลังการเนี่ยมึงดู
แป๊บนึงเดี๋ยวขุดกล่องคราฟไปก่อน อุ้ยอุ้ยโทษด้วยน้องไก่ ฝั่งนู้นเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ใช่มันนั่นมันนั่นนั่นนั่น ได้อ่ะมันนานจัง
มันอลังการ
ทำไมมันนานจัง เนี่ยแดนมันเป็นอย่างเงี้ย ความจำกูต้องเยอะไอ้เหี้ยแต่ทำไม่ได้ แล้วพอกูอัดไปนานๆแม่งเสร็จไม่ได้
ข้าไปตีกล่องครับกลับก่อน
นี่ไงข้าถึงบอกว่า
ข้าเนี่ยเดี๋ยวข้าวางของครับให้
ข้าถึง
นี่
เออไปวางไว้ตรงหน้าบ้าน
อะไร อ่ะวางไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวข้าจะเอานี่ไหม
เอ้าเอากล่องครับไปตอนไหนวะ
ข้าถึงได้บอกว่า ข้าถึงจะถามว่าเวลา ไอ้นี่ทำยังไงข้าจะได้อ้าวคุณเลีย
ไอชิบหายหลุดเหรอ
เดี๋ยวข้าลบเกมลบ ของมายาก่อน
ข้าต้องลบอะไรดีอะเอง
เพราะว่าลบคลิปที่เองแบบไม่ได้ดูแล้วอ่ะ
คลิปที่เองไม่ได้ใช้
เอาละเนี่ย
ไม่เป็นไรเรายังมีทานอยู่
เนี่ยความจำข้าก็เยอะนะ
เท่าไหร่อ่ะ
0.93 กิกเลยนะ
1 กิกเหรอ
ก็ประมาณ1 กิกก็แหละ
เหมือนค่าเลย
มึงดูตรงพื้นที่ความพื้นที่ข้อมูลดิ
ดูดิไม่มีอะไรแต่ไม่เต็ม
ไอ้ดูดิ
3.4
แป๊บนึงฮะ
ว่าเป็นไฟขยะเปล่า
เออ
ตาขยัน
เอ็งได้โหลดอะไรนี่มาเปล่า
เดี๋ยว
ถ้ามี KineMaster อยู่อะ
ลองโหลดไปที่กำจัดไฟขยะแบบค่าดีมันดีอยู่
KineMaster ก็มีอยู่
ไหน มึงลองใช้เอ็งลองดู
โอเคเข้ามาครับ
อนุญาต
อ่ะ
มึงจะกดทำไม
กดผิด
ไปขยะ จะดูได้เยอะไหม
โอเคโหลดแล้ว
มันจะมีอะไร เยอะแยะ
ขึ้นเต็มเลย อุ้ย มันเยอะจังวะ
มอน
แล้ว
มอน
ไม่
สำเร็จ แล้วก็หน่วยความ
จะมืดยัง
ยัง
ต้องไปหาแกะมาอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวข้าตีไม้ก่อน
หาแกะอีกตัวหนึ่งเราถึงจะนอนได้
เอ็งดูดิความจำข้าเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
แคสซะบ้าง
ไม่ได้ยินหรอก
ลองไปดูไฟล์ข้อมูลข้างในดิ
เก็บไว้ที่เดิม ข้าจะได้มันจะได้ยินมันจะได้ยิน
อุ้ยแดนมากโคตรเยอะ ได้เวลาอัดคลิปแล้ว
ไฟล์อะไรมึงเนี่ย มึงเมมมึงกี่กิก
ข้าไม่แพ้
3 กิก
ดีมาก3 กิกเออดีใช้ได้เออดีมากเออ
อ้าว เอา
ทำไม
3 กิก
ต้องลบ
3กิกมึงอย่าใช้เลย
แอปพลิเคชันหมดเลยเหรอ จะ cast เกมอะไรดีวะ แดนสุ่มเลือกให้ข้างหน่อย
แล้วแต่เองเนี่ย
หรือว่าแก๊งฟอร์ด
ไม่ปอกก็ได้แล้วแต่เอง
ไหน
แก๊งฟอร์ด
ต้นไม้ก่อน โอเคปลูกแล้ว
จะต้องไปหาแก
ใกล้มืดละ ใกล้มืดแล้วเอาขนไก่ได้เปล่า
จะต้องไปหาแก
ขนไก่ทดแทนได้เปล่าเนี่ย
ต้องตี spider 4ตัวเอ้ย2ตัวเว้ย
ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ
เข้ามาในนี้
ผมไอที่ EG นะครับผม
ตั้งตัวไว้ไป
แม่งแนะนำเต็มไมค์กูเลย
เราก็จะมาเล่นเกมแก๊งฟอร์ด
โตครับโตครับเอามานี่ดิ
ต้องค้าหาเลยไม่เล่น
วางแล้วเนี่ยวางตรงนี้แล้ว วางแล้วเนี่ย
นี่นะ
ไม้มีพอไหม
ก็
มี
คล้ายๆทีมฟอร์เทสนะครับผมเกมนี้
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวนี้
คณะ
ทำอะไร
ครับเป็นไม้แปรรูปแล้วก็ครับประตูมาให้กู
ผัก คณะ
เร็ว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 
ยิงครับโอ้โหเจอฝั่งไหนยิงกันนะ ตายเอื่อย ผมก็เล่นทำเกมนี้
เล่นเป็นเปล่าเกมไม่เล่นเป็นเปล่าวางประตูเลยพี่
แต่ผมเล่นไฟเก่งเก่งนะไอ้ไฟเยอร์อะ
วางอย่าวางอย่าวาง กูละทอสแม่งทำให้วางประตูไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
เออเก็บพอดไว้มาเนี่ย
จอน
ประตูแล้วเข้ามาเออโอเคเยี่ยม
เอา
อ๋อประตูนี้ได้ใช้ได้
ไปครับตรงไปตรงไปไม่มีครับ
รีบขุดเหมืองรีบขุด
ไปตรงไป
ตอนนี้เราทำน้ำตาลได้เราจะปลูกไอ้นี่
นี่ไงเอาน้ำตาลทำชูก้า
ได้ละ
นี่ไงก็ได้แดง
ชูก้าเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันไง
เพื่อ
มอนขยายอาณาจักรในบ้านเรา
ด่านนี้คงนี้น่าจะเล่นเป็นชั่วโมงอยู่นะครับผม
กำลังจะขยายเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ถึงเว้ย
500 ชั่วโมง
ขยายอาณาจักร
อย่าเปลี่ยนตัวถ้ามึงเปลี่ยนตัวเวลาจะเพิ่ม เฮ้ยเวลาจะเท่าเดิม
ไม่ใช่ เวลาจะเท่าเดิมแล้วก็นั่นก็จะลดด้วย
เออเวลา
เฮ้ยเวลาเท่าเดิมเวลาเท่าเดิมแล้วก็ไอ้ที่เราที่ได้มามันจะศูนย์
เออ เฮ้อ เวลาไอ้นี่เลยเวลามา reset
เวลามัน reset หมดเลยไง ก็คือครับผมบอกว่าจะไปใจไหลไม่เด็กโลกตายแน่เลย อย่างเนี้ยโอ้ขอบคุณมากครับหมอขอบคุณหมอค่ะหมอก็ดี
หมอใช้ skill ทำตัวแบบว่า
หมอก็ดี
spy นี่ผมถ้าเล่นถ้า spy เล่นชิงธงนี่แบบโคตรสุดยอดอะไม่มีใครเห็นเลย
ตายยังเก น่าจะเล่นอยู่
อะไรอ่ะ
นี่
spy เล่นในโหมดชิงธงอะ
เกมอะไรเหรอ
เกมนั้นอะ
แก๊งขอ
ไปไหนอีกแล้วเนี่ย
แล้วก็หายตัว
อม
ไม่รู้ทำไมมันหลุดแต่ตั้งแต่กูเพิ่มอะไรเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันหลุดเลย
ไร
เพิ่มอะไรวะการจำนวนข้อมูล
มาเดอร์ไร ไอสัตว์ไม่ฟังมันเอ้ยรู้ด้วยว่ากูเป็น spy
ไหนอะ
นะครับผมก็คลิปนี้จะขายหอยสัก500ชั่วโมงนะผม
อย่างน้อยมันก็เกิดข้างในโอ้เกมบั๊กพระเจ้าแมงมุมอยู่ข้างนอก3ตัว
รอ
เกมบั๊กเหรอ
ไปตีกันไหม
เออทำไมมันรู้ว่ากูเป็น spy วะ
อยู่ช่วงด้านบนนะด้านบนด้านบนนะ
ขออนุญาตเปิดแสงแบบว่า
เฮ้ยทำไมมันรู้ว่ากูเป็น spy ตลอดเลยวะไอแดน
หน่อยๆฮะ
ทำไมรู้ว่ากูเป็น spy ตลอดเลยวะ
อะไร
กูเดินชนตัวมันนิดหน่อยเดินชนตัวมันแล้วก็วิ่งหนีไปอ่ะ
ไม่รู้สิ
นี่ไงนี่ไง spy ฝั่งมันเจอแล้ว ไอ้เว้ย
มอน
ไม่ละ
เว้ย
มีดาบไหม
ไม่มี
ดีมาก
ไม่ละ
แขกมาหา
ใครวะ
ตื้อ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 
อ๋อดาบอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีอยู่ไม่หรอก
ไม่ต้องละไม่ทันละ
ทำไม
ไม่ทันละ
creeper เหรอ creeper เหรอ
มึงจะมวยกับกูมึงก็มา
ไอ้เหี้ยเดินไม่ได้ติด
ไอ้หน้าเขียว
ไอ้หน้าเขียวโอ้ยหมา
แล้วทำไมกู เห็นมันอยู่ตรงนี้วะ
กูต่อย
โอ้ย
กับมันอยู่ แตกแล้วเว้ยตัวมันแตกแล้ว
เอานี่ดาบ
ย่อย่
เราต้องหาเหล็กเว้ยโอ้โหด่าอย่างงี้มึงเอาไปเองเลยไป
อย่ อย่ อย่อ
กูมีดาบนี่แล้ว
โอ้ยลงลงไม่เด็ก
อาณาจักรเราต้องขยาย เดี๋ยวจะมีห้องลงไป
ย่อ
สู่ การหาของเว้ย
เย่ได้ทองแล้วยิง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 โอ้โหโอ้โห
เอาละครับ
นี่อะไรนี่อะไร
มันมาบ่นอะไรข้างกูเนี่ย
โอ้โห
ข้างมึงบ่นอะไร
โอ้โห
แม่งมาบ่นโอ้โหโอ้โห
กูต้องเล่นในนี้แล้วอ่ะ
โอ้โห มึงเป็นอะไร
กูต้องเล่นในนี้แล้วอ่ะเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวที่ถือไม้เบสบอลชื่ออะไรนะ
ไอตัววิ่งเร็วๆเหรอเอ้ย
ชื่ออะไรวะจำไม่ได้
ไอไข่หอย
ไม่ใช่ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้
เจ๊กรัด
ไม่ใช่แจ็ครัต
เจ็คพอต
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นั่นมันในการ์ตูน
มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ถ้าใครรู้ชื่อก็เม้นบอกได้นะ
น้ำแข็งมาเลย ใครจะเมนของมึง
เม้น
มีมินเหรอ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
ไม่มีผัวค่ะไม่ได้เป็นเม้น
จำเป็นปะวะอ๋อป.4 นี้
เอานี่ฮอส
มีผัวเอ้ยมีที่เป็นเมนแสดงว่ามีผัวแล้วใช่ไหม
เอาฮอสไป
ใช่
แล้วคุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ขึ้นมาเอาดิฮอสอะ
ก็ว่า
ถ้าโยนไปอยู่เนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอภัสราอ้วนป่อง
กูคนเล่นได้กูก็ถือว่าเมฟแล้ว
เอ้ยไอสัตว์ สปาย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 บอสปายบอ
จะกินเหรอ
อยากกิน
กูรู้แล้วทำไมกูถึงหลุด
เข้ามา
กูไปกดเพิ่มไอ้ที่การประมวลอะไรอะไอ้ทำให้กูเครื่องเร็วขึ้น
เฮ้ยเสียงอะไรเอ้ย นี่ครับผม ฟังเราได้ไปหนึ่ง ถ้าสองแล้วเดี๋ยวผมไอสัตว์สองก็จริงๆกูว่าจะตัดคลิปพอดีเลย
ฮึ
แน่สปายไม่ได้เด็กหรอก
อร่อยไหม
แหวสไป ไม่เอาไม่กิน
ในเซเว่นไนท์เหรอ
อ่ะ
ในเซเว่นไนท์
อันนั้นมาสไป สไปนี่ขายอยู่ในเซเว่นนะ
เอ้า แม่มึงขายแถวละแวกอินเดียมั้งมึง โอ้โห แม่งสไปคงไปขายในร้านโชห่วยไอ้สัตว์
โชย
บ้าแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีวิแววเจออะไรเลย
เฮ้ยแวว
อุ้ย
พูดถึงแล้วนี่กูตกใจ
บอกไม่มีวี่แววกูเจอแล้วว่ะ
เจออะไร
ดัน
แน่แน่แน่สปายสปาย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เป็นไงสัญชาตญาณกูดี
เอ้ยดีจริงๆดู
เฮ้ย
จะไปใจเลย
โอ้ my god
โอ้ my fucking god โอ้ holy shit กูตายตลอดเลย
ก็มึงกากไง
กูกากเกียร์เรนเจอร์
นี่ไงทางออกไปสู่ข้างนอกเว้ย
กูจะบอกแม่กูเนี่ยว่ามึงมาหาว่ากูกาก
โอเค
อุ้ยมึงดูตรงนี้ถ่านเต็มเลยอะ
ต่อไป
หาใส่อี
ถ่าน
หาทานเลย
ครับไม่ใช่หาด
มึงหูเป็นรีแล้ว
เป็นลี
โอ้ยมึงยิง
อย่าขัดนะครับผู้ชมครับ ไอ้นี่ก็
ครับมิสเตอร์ไอซี่หัวร้อนอีกแล้วนะครับเหมือนในอวตารของเรา
กูเริ่มหัวร้อนแล้วอ่ะ
ตัวตาแม่งหัวร้อนหนักกว่านี้อีก
หัวร้อนอีกแก
แม่งควยเหี้ยเอาธงอย่างเดียวกูวิ่งอย่างยาวบอกเลย
ด่านธงไม่ใช่ว่าจะง่ายนะมึง
เฮ้ยโอเคเลื่อนขึ้นโอ้มึงขุดไปซัดตรงนั้นเลยเนาะแดดกูบักเห็นมึงเลยอะ
แล้วด่านวางระเบิด
ไกลวะล่ะ
ไกลมาก
กูจะให้มันลงหลุมได้แล้วอ่ะแต่บอทแม่งหัวควยเหี้ยวิ่งหนี
เฮ้ยเครื่องกูเลื่อนขึ้นแล้วเว้ย
เน้น
เฮ้อ
เบลเดี๋ยวกลาง
ฮะ
บีแซดมาด่าเราบีแซด
นะ ว่าแล้ว
เฮ้ยจอได้แล้ว
อุ้ยตัวอะไรผ่านหน้าตัว
โอ้ยตัวอะไรก่อนเนาะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวบอกนะว่าผีไหมครับ
ขำอะไร
ตอนนี้ตอนคืน้
โอ
มึงไปเจออะไรถามหน่อย
เจอเลข
เจอเหล็ก
นั่นไงบอกแล้ว
มีหลายแท่งแล้วมึงจะให้กูอีกทำไมวะ
เอามา แบ่งปันเพื่อน
โอ้ ย
ฮะ แป๊บนึง
น่าจะฝากฟอสไว้บ้างกูไม่เห็นอะไรเลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
นะครับท่านผู้ชม
เจอเหล็กแค่ 3 อันก็เจอ
จะไปใจเลย
ทางนั้นคือทางออกนะเว้ยทางนั้นคือทางออก
เอาล่ะเอาล่ะมันจะไปใจเลย
เดี๋ยวทำไปหา ฝากเจอละ
สงสัยว่ากูต้องเล่นเป็นนี่ละ ยักษ์เนี่ย
มึงเปลี่ยนมึงก็ไม่จบสักทีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าเลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยจบ เดี๋ยวให้เต็ม10 นาที
เรื่องปิ้งย่างอะไว้ใจผม
ปิ้งย่างไว้ใจหมอเสง
โอเคแล้วแหละ
ย่อ ไม่ โอ้ยของคุณมา
เย้
ปัญหาคือจะขึ้นไปยังไง มีไม้พอที่จะสร้างบันไดปะ
จบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเจอกันชาวเกมเมอร์ทุกคนบ๊ายบายเย้
อย่าแม่งดูกันละโอ๊ย
ด่าดูกันเลยอ่ะ
ไม่พูดกันดีแล้วขัด
เอาละครับ
เอาเลยครับ
บอลไปไหนอ่ะ
ผมเข้าแล้วหลุดเข้าแล้วหลุด ทำไมกูเล่นกับมึงกูต้องหลุดเลยวะทำไมกูเล่นคนเดียวแม่งไม่หลุด
เจ๋งโกรธขายหมู ไอแดนทำไมกูเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเราต้องไปค้าบันไดก่อนนะฮะถึงจะ
เนี่ยแดนกูเปลี่ยนไอแดน
อะไร
กูเอารูปเนี้ยกูจะเอารูป
อ่ะ เอา
ขึ้นมาก่อนก็ผิดขึ้นมาหลังก็ผิด
เอา จับนมก็ด่ากูผิด
โอ้ดีเว้ย
ทำไมมาบอกว่าดีเอ้ยอะไรมึงเนี่ย
โอเคเช้าแล้ว
เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้อะแดน
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เปลี่ยนไม่ได้
เช้าแล้วเข้ามาแล้ว
ดีแล้วแหละ
แล้วก็มืดต่อแล้ว
ฮะ
แล้วก็มืดแล้วเช้าแล้วแล้วก็มืดแล้ว
มืดทำแมว
ตอนเข้ามากูยังเห็นแม่งสว่างอยู่เลยพอกูเข้ามาอีกรอบปุ๊บ เย้มืด กูนี่เห็นกับอึ้งเลย ตอนนี้ครับ ข้าจะออกไปหาอาหารก่อน
จะไปเจอเลย
โอ้พระเจ้าเจอซอมบี้
ว่ากูบ้า
โอ้ย โอ้ย
แล้วนะกูเข้ามาออกใหม่โอเค
ให้แมว
ปับปับ
โอเคเข้าใหม่ออกใหม่เข้าใหม่ออกใหม่เข้าใหม่ โอเค
มอนเราได้ที่นอนแล้วเว้ย
โอ้ อันนี้เช้าแล้วเช้าแล้วเย้
ใจลอย
เย้
เราจะสร้างบันได
เราเจอ creeper แล้ว
มอนอยู่ไหนอะ
ออกมาข้างนอกไอ้คนไทยมัน
มันก็ตัวคิดว่าฉันตีอะไรอ่ะ
ก็ดีไงเจอ creeper
มันจะ
เพื่อจะได้ดินปืน
ไอ้แดงดูว่าของคลิปนี้เราก็ลงไปแล้ว
ลบดิ
ใจเย็นค่ะใจเย็นนะคะเรา
มอนฉันมาแล้ว
อยู่นะคะ
เย้เครื่องกูก็แหละ
เฮ้ยแดนมีอะไรมึงดู ดวง
อีดอก
เฮ้ยเฮ้ย ไป อีดอก จ้าของใครดวง
ค้างอย่างเงี้ย
โอเคลื่อนขึ้น
มึงเลื่อนกูค้าง
โอ้ย
อย่าค้างใต้น้ำ มอนวิวเข้า ขออนุญาต ไม่รู้
ของแข็งพวกสีดาอยู่
เออ
เออเครื่องกูเลื่อนขึ้นเลยพอกูปรับอะไรอ่ะ
เวรกรรมงั้นพอแล้วบ๊ายบาย